ถูกจับผิดมีรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่าสำหรับพระเอกดัง ไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์ หลังเลิกกับแฟนสาวนอกวงการแฟนคลับต่างพากันจับโป๊ะว่าทั้งคู่โพสต์ภาพและลงสตอรี่อินสตาแกรมคล้ายกันมากทั้งวิวและอาหารการกินเหมือนอยู่ด้วยกันมากๆล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก หนุ่มไบร์ทได้โพสต์คลิปตัวเองหล่อๆสดใสลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท ไบรท์นอ พร้อมแคปชั่นระบุว่าไบร์ทหัวใจชาเขียวแต่งานนี้หลายคนต่างโฟกัสเสียงผู้หญิงที่เป็นคนรถถ่ายคลิปให้พูดว่าหันมายิ้มให้กล้องหน่อยพร้อมหัวเราะเบาๆหลายคนต่างจับผิดว่าเสียงใครบ้างก็บอกว่าเสียงน้องโบกี้ชัดมากงุโยยในขณะที่วันเดียวกันโบกี้เชอริสาได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท บี จี เคริซ่า วิวคล้ายหนุ่มไบร์ทอีกด้วยเอาล่ะจ้างงานนี้ก็ต้องจับตารอดูว่าใช่แบบที่ทุกคนคิดหรือไม่รอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้งนะจ๊ะสาวๆ